สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเด่นนะคะกับ 100 Baby Challenge นะคะมีลูกให้ได้100คนนะคะวันนี้นะคะเด่นก็อยู่กับน้องจูดี้เคทนะคะซึ่งน้องจูดี้เคทของเราเนี่ยก็จะมาทำภารกิจ 100 Baby Challenge ให้กับเรานะคะก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะไปดูหน้าตาของน้องกันเลยนะคะหน้าตาของน้องก็จะประมาณนี้นะคะเด่นก็อยากให้น้องนะคะเป็นลูกครึ่งไทยนะคะแต่ว่าจะเป็นลูกครึ่งอะไรทุกคนก็ลองเม้นต์กันเข้ามาได้นะคะว่าจะให้น้องเนี่ยเป็นลูกครึ่งเกาหลีหรือว่าจะให้น้องเป็นลูกครึ่งอเมริกานะคะก็เม้นต์กันเข้ามาได้นะคะก่อนอื่นนะคะเราไปทวนกติกากันก่อนนะคะ 1. ห้ามใช้สูตรโกง 2. ห้ามมีลูกกับซิมคนเดิม 3. ห้ามทำงานนอกบ้าน 4. ห้ามจ้างพี่เลี้ยงเด็ก 5. ลูกที่โตแล้วสามารถย้ายออกจากบ้านได้ 6. ห้ามแต่งงาน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะก็เดี๋ยวไปดูน้องจูดี้เคทนะคะในแคสกันก่อนนะคะว่าน้องเนี่ยจะใส่เสื้อผ้าอะไรบ้างนะคะนี่เลยนะคะชุดลำลองของน้องเนี่ยก็จะเป็นชุดเสื้อยืดนะคะ กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบนะคะเราก็ให้น้องเนี่ยชอบสีชมพูเนาะรักครอบครัวรักศิลปะแล้วก็มีเสน่ห์นะคะจะได้จีบหนุ่มๆง่ายๆนะคะส่วนชุดต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดทางการนะคะชุดทางการของน้องเนี่ยก็จะเป็นชุดลูกไม้ชุดเดรสนะคะสีขาวแบบนี้เลยนะคะใส่รองเท้าแก้วด้วยนะชุดต่อมาเนี่ยก็จะเป็นชุดออกกำลังกายนะคะสีขาวนะคะแบบนี้เลยสวยมากชุดต่อมาเป็นชุดนอนนะคะสีชมพูนะคะลายเซเลอร์มูนชุดต่อมาเนี่ยก็จะเป็นชุดปาร์ตี้นะคะมาในลุคของชุดสีทองนะคะแล้วก็รองเท้าแก้วนะคะชุดต่อมาเนี่ยก็จะเป็นชุดว่ายน้ำนะคะก็จะเป็นชุดที่ออกสีเขียวนะคะอันต่อมานี่ก็จะเป็นชุดหน้าร้อนนะคะก็จะเป็นเสื้อมีฮูดแล้วก็กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบนะคะต่อมานี่ก็จะเป็นชุดหน้าหนาวนะคะเสื้อแขนยาวนุ่มนิ่มแบบนี้เลยถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยจ้า ทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อพาร์ตเมนต์สาย 21 ถนนสายสุดชิคนะคะตอนนี้ในห้องเช่าเนี่ยเราขออยู่ห้องเช่าราคาถูกก่อนนะคะซึ่งอยู่ห้องใกล้ๆกับน้องเพนนีค่ะห้องนี้เนี่ยมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าเป็นห้องที่มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นว้ายจะน่ากลัวหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ว่าน่าจะจริงนะเพราะว่าพรมเนี่ยมีคราบนะคะเหมือนมีคนตุยอยู่ตรงนี้ไม่แน่นะเราอาจจะเห็นผีในคลิปนี้ก็ได้นะคะมาถึงห้องเนี่ยเราก็ให้น้องจูดี้นะคะทำกับข้าวก่อนเลยนะคะเราจะให้น้องเนี่ยทานเกี๊ยวซ่ามังสวิรัตินะคะเพื่อเพิ่ม skill ในการทำอาหารให้น้องก่อนไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวน้องทำกับข้าวเลี้ยงลูกไปเนี่ยบ้านน้องอาจจะไฟไหม้ได้นะคะถ้าน้องตุยเนี่ยเราก็จะไม่ สามารถทำภารกิจนี้สำเร็จเนาะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยน้องต้องไม่ตุยนะคะ ในเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่าจูดี้เนี่ยละมุนมากเลยทุกคน ทุกคนคิดว่าละมุนไหมคะ ถ้าคิดว่าละมุนก็สามารถเมนบอกกันได้เนาะ ส่วนเราเองเนี่ยเราพอใจในซิมคนนี้ของเรามากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้านะคะ ผมนะคะ ชุดนะคะ อุ๊ย ชอบมากจริงๆเนาะ นี่ก็ไปทานเกี๊ยวซ่ามังสวิรัติกันก่อนเลยนะคะ อุ๊ย ฉ่ำๆเลย ดูดิ คือกินก็ยังสวย กลืนก็ยังสวย สูดดมก็ยังสวย เฮ้บอกเลยนะว่าจูดี้เนี่ยเป็นคนที่เราเนี่ยประทับใจจริงๆสำหรับ การสร้างซิมมา ก็หวังว่าลูกๆของน้องเนี่ยจะออกมาสวยทุกคนนะคะ ก็ต่อมานะคะเราก็จะไปพัฒนา skill ที่เราต้องมีนะคะ นั่นก็คือ skill การวาดภาพนะคะ เพราะว่าน้องจูดี้เนี่ยไม่สามารถออกไปทำงานนอกบ้านได้เนาะ เราก็จะต้องวาดภาพที่บ้านนะคะ เพื่อที่จะขายนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็มีงานหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นงานเขียน influ หรือว่าวาดภาพนะคะ แต่เราว่าวาดภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเลือกเป็นวาดภาพเนาะ เพราะถ้าสมมุติว่าเราไปทำงานนอกบ้านเนี่ย เด็กๆเนี่ยก็จะถูกส่งไปที่สถานรับเลี้ยงเด็กนะคะ นั่นก็แปลว่าเราเนี่ยใช้พี่เลี้ยงเด็กนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการละเมิดกฎนะคะ ในกฎข้อที่บอกว่าห้ามจ้างพี่เลี้ยงเด็กนะคะ นั่นแหละ เราก็เลยจะต้องทำงานที่บ้านนะคะ ก็อาชีพที่เราเลือกให้น้องจูดี้นะคะ ก็จะเป็นวาดรูปนี่แหละเนาะ เพราะว่าหาเงินง่ายนะคะ แล้วก็ปลูกพืชผักอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะสร้างรายได้นะคะ ตอนนี้นะคะ น้องมีทักษะการวาดรูปนะคะ ก็จะมี คนเรียกน้องนะคะว่าจิตรกร เขาถามว่าจะให้คนเรียกจิตรกรได้ไหม ได้นะคะ ใครอยากจะเรียกอะไรเรียกได้เลยนะคะ ก็จูดี้ก็ได้ skill การวาดรูปแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ย quest ของเราก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ก็จะมีพบปะเพื่อนบ้านนะคะ ทำอาหารนะคะ snap งีบบนโซฟานะคะ แล้วก็ยังมี quest อีกหลายๆอันนะคะ ที่เวลาเราเข้ามาที่อพาร์ตเมนต์ใหม่ หรือว่าย้ายเข้ามาบ้านใหม่เนี่ย เขาจะให้ quest นะคะ เพื่อที่จะมีของขวัญนะคะ เพื่อเราได้แบบน้ำยาล้างอุปนิสัย หรือว่าอาจจะได้ผลต้นเงินไหม ถ้าได้ผลต้นเงินเนี่ย เราก็คือรวยเลย สามารถซื้อบ้านได้อยู่เลยนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ความหวังของเราก็คือนอกจากทำปณิธานให้ มีเหรียญไปแลกต้นเงินแล้วเนี่ยเราก็จะต้องทำ quest ต่างๆให้สำเร็จด้วยเนาะคือตอนนี้เนี่ยน้องก็ทำเป็นเกี๊ยวซ่ามังสวิรัติก่อนนะเพราะว่าเราเนี่ยไม่อยากให้น้องเนี่ยทานอะไรที่มันหนักมากเกินไปเพราะว่า เรารู้สึกว่าเราชอบหุ่นน้องมากๆเลยอะทุกคนถ้าสมมติว่าน้องอ้วนมากเกินไปเนี่ยเราคงจะต้องให้น้องออกกำลังกายหนักมากอะซึ่งน้องต้องมีลูกทั้งหมดนะคะ100คนแต่ เราก็อยากจะให้น้องหุ่นดีตลอดไปฉะนั้นแล้วเนี่ยอาหารการกินเนี่ยก็ต้องควบคุมอาหารการกินนิดนึงนะคะในเมื่อ quest เขาให้ทำอาหารเราก็ต้องทำอาหารนะคะก็กินไปเลยค่ะลูกเนาะนี่งาม อร่อยนะเนี่ย ทุกคนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะให้น้องนะคะมางีบนะคะก่อนน้องมางีบเนี่ยก็น้องก็ต้องล้างจานก่อนนะเพราะว่าจะปล่อยห้องให้แบบว่า เน่าๆเนี่ยก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าผู้ชายมาห้องเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ย พลาดโอกาสดีๆ ความโรแมนติกก็จะไม่เกิดขึ้นเนาะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะให้น้องเนี่ยดูทีวีนะคะเพราะว่า quest เนี่ยมีบอกว่าให้ดูทีวีหรือว่าอ่านหนังสือด้วยนะคะแต่ว่าน้องเนี่ยติดโทรศัพท์มากเลยนะคะเพื่อนบ้านของเรานะคะยายเพนนีนะคะเห็นเขาบอกว่าคนนี้แหละฆาตกรนะคะเดี๋ยวเราไปทักทายยายเพนนีก่อนนะคะซื้อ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 สวัสดีจ้า ว่าไงจ้าเพื่อนบ้านฉันจับหักคอเลยนะ โหฉันล้อเล่นน่ะโอ้ยฉันนึกว่าเธอจะพูดจริงฉันขอเข้าบ้านก่อนละกันฉันกลัว เจนนี่เนี่ยดูน่าฆ่าอยู่นะหุย หรือว่ายังไงหุยเธออยากจะบอกว่ายายเพนนีก็สวยนะสวยไม่ไหวเลยเพนนีคือแบบสาวสวยมีความร้ายอยู่กรุบกริบเอ๊ะ เพนนี เดินเข้าห้องเราด้วยทุกคนเราจะรอดไหมเนี่ยโอ๊ยหรือยังไงแต่ไม่ต้องตกใจนะคะเราว่าเพนนีเนี่ยน่าจะมาตีสนิทเราไว้ก่อนจะรอดไม่รอดเนี่ยว่ากันไปนะคะตอนนี้เนี่ยน้องจูดี้เนี่ยก็ติดโทรศัพท์มากเลยนะคะเพนนีก็คือคุยกับจูดี้จอแจแต่จูดี้ก็คือไม่จ้ะฉันเช็ค IG อยู่เธอจะฟังฉันไม่ฟังถ้าไม่ฟังเนี่ยฉันจับหักคอเลยนะหุยเธอพูดนี่ฉันฟังเธอก็ได้อย่านะเธอมาหักคอฉัน <laughs> แต่ฉันคิดว่าเธอคงจะล้อเล่นใช่ไหมเพนนีเธอคงจะไม่ทำหรอก แหมใครจะไปรู้ล่ะโหยหน้าตาเธอก็จะสะสวยเธอคงไม่ทำหรอกเนาะนี่ดูหน้าน้องดิคือแบบเธอล้อเล่นใช่ไหมเพนนี หลังจากทำความรู้จักกันสักพักนะคะ เราก็เลยมานั่งดูทีวีด้วยกันนะคะ แต่ว่ามีชายหนุ่มนะคะ มาเต้นอยู่ที่บ้านเรานะคะ สวัสดีครับ ผมชื่อเจคิมครับ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ ชื่อจูดี้อะค่ะ เพิ่งย้ายมาวันนี้วันแรก โอ้โหผมก็อยู่ห้องข้างๆนะครับ มีอะไรก็ทักมาได้เลย ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลอะไร ที่นี่ไม่น่ากลัวขนาดนั้น เฮ้ย ฉันก็รู้สึกว่าเพื่อนบ้านน่ารักดีนะคะ คุณเพนนีก็น่ารัก คุณคิมก็น่ารักเหมือนกันค่ะ ไม่ทราบว่าคุณคิมเนี่ยจากจะเข้ามาดื่มชาที่ห้องไหมคะ อุ๊ย เขาเข้ามาด้วยแหละทุกคน ยายเพนนีออกไปก่อน เพนนีออกไป แล้วโอ๊ะผู้ชายตกใจอะไร ผู้ชายตกใจแล้ววิ่งออกไปหน้าห้องเลยอ่ะ อ๋อ วิตกกังวล ประกายไฟนะคะ อาจจะอันตรายร้ายแรง อุ๊ย หรือว่าจริงๆยายเพนนีไม่ได้ฆ่า แต่ว่าศพที่เราเห็นมีรอยศพเนี่ยอาจจะโดนไฟดูดหรือเปล่า อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะซ่อมแซมนะคะ ให้เองนะคะ เพราะว่าน้องจูดี้ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งทุกเรื่องนะคะ งานชงงานช่างเนี่ยน้องก็ต้องมีทักษะนะ นี่เห็นไหม เก่งๆแบบนี้เนี่ย 100 Baby Challenge เนี่ยสบายอยู่แล้วนะคะ อ่ะ นั่งรอสักพักก่อน เพราะผู้ชายเนี่ยเขาแบบออกไปจากห้องเราเพราะว่าเขาตกใจนะคะ แต่ว่าเขาก็กลับมาใหม่เนาะ ก็เป็นยังไงบ้างครับ ผมเห็นไฟห้องคุณเป็นประกายมากมากเลย ไม่ต้องกลัวค่ะ ฉันซ่อมได้นะคะ เดี๋ยวเราถามคุณคิมก่อนนะคะว่าเขาเนี่ยโสดหรือเปล่านะคะ คุณ จูดี้ได้รู้ว่าเจคิมโสดนะคะ อุ๊ย โสดเราก็ต้องจีบเลยอะดิ อ่ะ เดี๋ยวเราเลือกนะคะ เป็นนี่เลย เล่นมุกเสี่ยวเกี้ยวรักนะคะ ก็คือแบบ ไม่อยากอยู่ในห้องนี้แล้วค่ะ อยากอยู่ที่ใจคุณคิมมากกว่า อุ๊ย ตายแล้ว คุณ จูดี้ทำผมเขินอ่ะ เฮ้ย นี่มันแค่เริ่มต้นนะคะ ยังไม่ได้ถึงไหนเลยทุกคน ตอนนี้ทุกคนสองคนมีเสน่ห์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจีบนะคะ เริ่มแบบขอจับมือละกัน อ่ะ ขอจับมือได้ไหมคะ อ่ะ ปิดทีวีไปขอจับมือ <laughs> ขอจับมือเขาหน่อย อุ๊ย มือนิ่มๆ อุ๊ย จูบแรกได้แล้วนะคะทุกคน นี่ จูบแรกได้แล้วก็แสดงว่าฮู้ฮู้ได้แล้วดิ แต่ว่าเรายังไม่ฮู้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ จูบมือเขาสักหน่อย ให้ความรักของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้น เขาจะได้มาเยี่ยมลูกของเราบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะ ขอเซลฟี่กับคุณคิมหน่อยละกันเนาะ เพราะว่าเราอยากมีรูปคู่นะคะ นี่เลยนะคะ กดไปที่กล้องนะคะ แล้วก็เลือกไปที่เซลฟี่นะคะ ถ่ายรูปคู่นะคะ นี่เลย อุ๊ย อุ๊ย น่ารักอะ แต่มันได้แค่นี้หรอ หรือว่ายังไง หรือว่าถ่ายแล้วเราจะได้ภาพใหญ่ ไม่รู้นะคะ ก็อ่ะ เลือกไปก่อนนะคะ อุ๊ย รูปนี้ก็น่ารัก ดูเหมือนไปปาร์ตี้เฮฮากันเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเราอยากได้รูปหวานๆนะ เอาแนวตั้ง อุ๊ย รูปนี้ดูแบ๊วมากเลยอ่ะทุกคน อ่ะ เอารูปนี้ละกัน อ่ะ นี้ถ่ายไปเลยแช็คหนึ่งนะคะ เราจะเอารูปนะคะ ไปตั้งเป็นรูป หน้าปกด้วยเนาะ อุ๊ย รูปนี้เศร้า ไม่ได้ ไม่ได้ ยังไม่ได้เผด็จศึก ยังจะเศร้าไม่ได้นะคะ รูปนี้ดูแบบขมุกขม้นนะคะ โอ้ย รูปนี้น่ารักมากเลยอะ แต่มันเห็นน้อยมากเลยทุกคน หรือว่าเราต้องซื้อกล้องใหม่ไหม หรือยังไง จะได้เห็นแบบ ชัดๆเนาะ หรือยังไงเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ อุ๊ย รูปนี้ก็น่ารักนะ ดูดิ อุ๊ย รูปนี้ดูเหมือนแบบ เธอ รู้ไหม วันนี้ใคร แฟนใหม่เราเอง <laughs> ก็น่ารักดีนะทุกคน รูปนี้อ่ะ คือเราก็ชอบนะ อ่ะ นี่อ่ะ ถ่ายเสร็จเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ อุ๊ย น้องจุ๊บกันด้วย น่ารักมากเลยอ่ะทุกคน คือ เราก็คาดหวังนะว่าเราจะแบบ ได้รูปออกมาหน้าตาดีเนาะ เพราะว่าคุณเจคิมเนี่ยก็หน้าตาดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็คือปล่อยให้เขาอะจูสีกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมา วูฮูกับคุณเจก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ มาที่เตียงนะคะ แล้วก็พยายามมีลูกกับคุณเจนะคะ ก็ เอ้ย ตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ ยังติดจูจีกันอยู่ แล้วก็ติดดูทีวีนะคะ เดี๋ยวเรายกเลิกการดูทีวีกันก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ นี่เลยนะคะ พยายามมีลูกกับคุณเจนะคะ นี่ น้องจูดี้นะคะ ก็มาขอคุณเจนะคะ จูดี้ได้มีความรู้สึกสนใจเรื่องเพศกับคุณเจนะคะ อุ๊ย ต้องแบบบูฮูกันแบบ มีลูกแน่นอน ขอลูกแฝดนะคะ คุณเจ คุณเจอยากจะแบบมาวูฮู มาเล่นผีผ้าห่มบนเตียงไหมคะ เฮ้ย คุณเจก็คือแบบน่ารักเนาะ คือเราอะทุบห้องที่เป็นห้องเด็กออกก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะแต่งบ้านใหม่ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ 12,000 ซิมเบริออนนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะพยายามหารายได้นะคะ ให้ได้เยอะๆนะคะ เพื่อที่จะมีเงินเนี่ยมาสร้างบ้านให้สวยงามนะคะ ก็ เราจะไม่ทำการ ย้ายลูกของเราไปอยู่ที่อื่นเนาะ เราจะให้ลูกของเราเนี่ยอยู่บ้านหลังเดิมนะคะ พร้อมกับเงินนะคะ ส่วนเราเนี่ยจะย้ายไปที่บ้านหลังอื่นแทนนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ก็ตอนนี้ ก็ยังบูฮู้ไม่เสร็จนะ ก็คือเหมือนจะซ้ำอีกรอบนะคะ เดี๋ยวก็ให้ซ้ำไปก่อนละกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องจูดี้เนี่ยไปตรวจครรภ์นะคะ ว่า ตั้งครรภ์หรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งเนี่ยตรวจ ก็ไม่ตั้งครรภ์ก็มีนะ ก็ต้องดูอีกทีนึงว่าจะตั้งครรภ์หรือเปล่านะคะ อุ๊ย แต่เมืองนี้มันสวยเนาะ สวยแบบสวยมากเลยนะคะ อุ๊ย ท่านเขานะคะ บอกว่าจะมาทักทาย หุย หรือว่าท่านเขาจะมาที่บ้าน อุ๊ย แรงมาก แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เรา ท้องแล้วดิ เราจะท้องแล้วดิ เราจะท้องไหมดิ ตอนนี้คือลุ้นนะคะว่า นี่ ท้องแล้วนะคะ ทานเพื่อลูกนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะให้จูดี้เนี่ยเดินไปบอกคุณเจก่อนนะคะ คุณเจคะ จูดี้มีข่าวดีจะบอกค่ะ คือจูดี้ท้องแล้วนะคะ โหย จริงเหรอครับ <laughs> ดีใจมากเลยนะครับ ยังไงซะ ผมขอมาเยี่ยมลูกบ่อยๆนะครับ เฮ้ย คุณเจเขาก็น่ารักกับเราอยู่นะ เฮ้ย การท้องครั้งแรกนี่มันจะเป็นยังไงกันนะ อุ๊ย รู้สึกอาเจียน อยากจะอาเจียน อุ๊ย น้องจะอ้วกนะคะ เดี๋ยวเราให้น้องเนี่ยไปอ้วกบนโถก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ ให้น้องไปอ้วกนะคะ อุ๊ย วิ่งไปอ้วกนะคะ นี่ ท่านเขามาที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราให้คุณเจไปคุยก่อนนะคะ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าคุณมาหาคุณจูดี้เหรอครับ ใช่ ฉันมาหาจูดี้ จูดี้อยู่ไหม ไม่ทราบว่าคุณรู้จักกับจูดี้เหรอ จะบอกว่ายังไงดีล่ะ ฉันก็คงจะ ฉันไม่บอกแล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าจูดี้ว่างอ่ะ บอกเขาด้วยนะ ว่าฉันมาหา เอ๊ะ คุณย้ายมาจากเมืองเก่าที่มากับจูดี้หรือเปล่า ฉันบอกไม่ได้หรอกนะ ไอ้หนุ่ม ว่าแต่ ทำไมต้นคอของไอ้หนุ่ม
เอาละค่ะ จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเด่นด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ อยากให้ลูกของน้องจูดี้เนี่ยชื่ออะไรก็สามารถเม้นบอกกันเข้ามาได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เด่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ปล่อยให้จูดี้กับคุณเจเนี่ยได้สวีทสวานแหววกันก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ